คุณพร้อมที่จะเป็นกษัตริย์ผู้นำเหล่าปวงชนฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆหรือยังล่ะ อ่าดูเหมือนจะยังเชิญพบกับ King Arthur Legends Rise และขอว่าทุกท่านเลย ผมจีน JUST PARK ช่วงนี้เจอกันบ่อยเนาะพับกบเกม Turn-Based อาร์ พี จี ภาพโคตรสวย จากค่ายที่คุณคุ้นหูอย่างคิคิเน็ตมาบูผมพลาดผ่านเกมจากที่แห่งนี้ไปหลากหลายเกมเลยล่ะครับ คิดถึงปัตตานีจังเลย
ระวังแลนด์มาร์คตรงปัตตานีให้ดีนะน้องสาว ดูซิว่าได้การบังคับขาย
เอาเป็นว่าเราเข้าเนื้อหาหลักกันดีกว่านะครับ ใช่ คุณจะได้รับบทเป็นอาเธอร์พันดราก้อนว่าที่ผู้ถือครองดาบ Excalibur และนั่นก็คือเจ้ามังกรคาลิเบอร์ ที่กำลังจะรอทดสอบคุณว่าเหมาะกับดาบเล่มนี้หรือไม่ ใช่ครับ มันจะสอนคุณเล่น ระบบในเกมนี้จะมีหลอดพลังงาน ซึ่งมันจะเด้งหนึ่งหลอดทุกครั้งเมื่อถึง turn คุณ skill แรกที่อยู่ฝั่งซ้ายสุดนั้นคือการโจมตีธรรมดา ไม่เรียบไม่หรูแต่ดูเหมือนว่าท่านี้นั้นจะทำให้พลังงานของคุณเพิ่มอีกหนึ่งหลอด ส่วนอีกสอง skill นั้นจะกินหลอดพลังงานมากน้อยตามลำดับ นี่คือพื้นฐานที่เจ้ามังกรคาลิเบิร์นสั่งสอนให้คุณ แต่ดูเหมือนว่าคุณจะทำผลงานไม่พอใจมันสักเท่าไหร่ แม่มุกดีขอเล่นซ้ำหน่อย เอาล่ะคุณเดินทางมายังเมืองคาเมลอตเพราะกษัตริย์ล็อตเขากำลังจะมายึด อันที่จริงมันเป็นเมืองของพ่อคุณนะครับ แต่ว่าพ่อคุณตาย ว่าที่กษัตริย์สุดหล่อของเรานั้นก็เลยต้องเข้าปะทะกับพวกตัวประกอบ ที่จะสอนบทเรียนคุณเกี่ยวกับการแพ้ธาตุแพ้ทางและดาบเอ็กคาลิเบอร์ที่คิงอาเธอร์ได้มานั้นเป็นธาตุไฟ นั่นจะทำให้โจมตีธาตุลมได้แรงขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และธาตุเดียวกันนั้นถือว่าเออเสมอตัว ส่วนพวกธาตุน้ำแข็งคุณจะตีเขาเบาลงเขาตีเราแรงขึ้นด้วยนะครับ เช็คตามตารางนี้ได้เพื่อความชัวร์คือไงว่าตอนข้ากำลังเดินอยู่ในสมรภูมิคาเมลอตอะข้าศึกอยู่ข้างหน้าข้าเต็มไปหมดเลยแต่มันมีอุกกาบาตสองลูกลงมาปุ๊บข้าศึกตายหมดเลย ทีนี้ข้าก็ชื่นใจไงไม่ต้องสู้กับคนเยอะๆถ้าคนแบบนั้นข้าสู้ไม่ไหวหรอกมากันเยอะขนาดนั้นเนี่ยให้ข้าไปสาวผมสั้นสุดสเปคของผมได้นำทัพมาช่วยพวกเราอะนะครับ
จะรีบไปไหนครับน่ะ
เธอชื่อว่าแม่นางเค ตามรอแล้วเธอจะเป็นพี่สาวแล้วครับพี่สาวบุญธรรมผมไม่ติดครับ ซึ่งในการทำศึกครั้งนี้เราจะได้สหายเพิ่มเข้ามาในปาร์ตี้ตัวแถมตัวแรกเลยก็คือลุกมีประโยชน์มากเขาเติมเลือดให้คุณได้ มาพร้อมกับสายแทงท้าชนอย่างเฮกเตอร์เดี๋ยวนะนี่พ่อพ่อเราตุยไปแล้วไม่ใช่เหรออ๋อพ่อบุญธรรม อันนี้ผมก็ไม่ติดเหมือนกันครับหมายความว่าไงวะ
เดี๋ยวสิครับ
คุณและสหายร่วมรบก็ต้องฟันฝ่าศึกในครั้งนี้ไปให้ได้ เริ่มกันที่อย่างแรกเลย เดินให้มันถูกทาง คุณก็จะไปเจอบอสตัวแรกอย่างอูเรียน ตัวโคตรใหญ่กินอะไรมาวะเฮีย คุณไปเจออะไรแบบนี้จริงๆมันน่ากลัวนะเว้ย เพราะผมเคยฝันว่าต้องต่อยกับพี่คนเนี้ย แต่ด้วยความที่เป็นบทสอนนะครับ เออเขาอ่อนแอมาก คุณสามารถชนะเขาได้อย่างไม่ยากไม่เย็นนวดไปไม่เกินสิบ turn เขาก็ร่วงให้คุณแล้ว ซึ่งท้ายสุดคุณก็จะไปเจอกษัตริย์ล็อตเปิดตัวมาโคตรดีเป็นทาสแพ้ทางพระเอก คือผมเคยเล่นเกมหนึ่งที่เขาจับสัตว์มาสู้กันนะครับ ซึ่งไอ้คู่กัดของเราเนี่ยจะเป็นทาสที่แพ้ทางตลอด แต่อันนี้เขาเอื้อให้เราชนะใจดีมากๆเลยครับผม เอ้ยถึงเขาจะแพ้เขาก็อ้างมาแล้วว่าพลังเขาอะยังไม่สมบูรณ์ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวคุณจะเจอเขาในเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งกว่า ขอเวลาให้เขาได้ไปฟาร์มป่าสักพักใหญ่ๆนะครับ
Stop right there, criminal!
แต่ใดๆก็ตามแต่ตอนนี้เราสามารถกู้ดินแดนคาเมลอตกลับมาได้แล้วนะครับ ถึงเวลาที่คุณจะได้เป็นผู้นำของเหล่าปวงประชา เริ่มมาโดยการที่ตั้งชื่อของคุณก่อน อืมแน่นอนชื่ออาเธอร์โดนใช้ไปแล้ว แต่เรายังมีชื่อแม่มดร้ายสุดสวยที่เราสามารถตั้งได้นั่นคือมอร์แกน เอามาผสมกันเป็น <laughs> อาเธอร์มอร์แกน แต่ผมคิดว่าแต่ผมคิดว่ามุกนี้มันตื้นไป มันต้องมีคนใช้แล้วแน่ ผมเลยต้องใส่อะไรนำท้ายอีกสักหน่อย อย่างเช่น <laughs> ฟรีแมน อาเธอร์มอร์แกนฟรีแมน เอาล่ะ ตอนนี้คุณดำรงตนอยู่ในฐานะกษัตริย์แล้ว ซึ่งมีหน้าที่มากโขเลยที่คุณต้องทำ เมืองคาเมลอตอาจจะกลับมาวุ่นวายอีกครั้งนะครับ ถ้าคุณไม่ออกไปทำศึก แบ่งเป็นสอง session คร่าวๆที่คุณต้องไปตะลุย ได้แก่โหมดเนื้อเรื่อง ดื่มด่ำไปกับการผจญภัยของพ่อราชาอาเธอร์ ที่จะต้องไปจ้อแจ๊กับคนนู้นคนนี้จึกจึกกับคนนี้คนนั้น ผ่านบรรยากาศสุดสวยงามแฟนตาซีในมุม top view เกมใช้อิสระในการฟอร์มทีมต่อสู้ในเนื้อเรื่องนะครับ ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ตัวที่เดินตามติดเราในเนื้อเรื่องเสมอไป แต่คุณอาจจะชินแล้วล่ะกับ moment แปลกๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เช่นอ่านคุณแม่มอร์แกนเนี่ยเขาเป็นตัวร้ายใช่ไหมเขาสั่งให้พวกลูกน้องไปโจมตีพระเอก ตัดมาเปิดเฟสเข้าสู่อีกทีแม่เผาลูกน้องเฉยเลย มาพร้อมกับการนำเสนอเนื้อเรื่องผ่านบทนำสุดน่ารัก โรงละครหุ่นมือเว้ยเฮ้ย เป็นมโหรสพที่ทำให้คุณเข้าใจเนื้อเรื่องง่ายๆผ่อนคลายจากเรื่องตึงๆ แต่การเล่าเรื่องแบบนี้เจาะกลุ่มลูกค้าที่มีอายุยากนะครับ เพราะมันไม่มีใครโตขึ้นมาชอบเล่นหุ่นถุงมืออะไรแบบนี้ติ๊งต้องหรอกเชื่อผมเถอะ ส่วนอีกฝั่งก็คือโหมดผจญภัยที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวยิบๆย่อยๆ ที่อาจจะไม่ได้สำคัญอะไรเท่าเส้นเรื่องหลัก แต่สเกลเรื่องในโหมดนี้ก็พูดถึงระดับเทพเจ้ากันเลยนะครับ พบกับบอสสุดน่าประทับใจ เขาแยกร่างไปเป็นตัวลูกน้องได้ด้วยตามหลักการแล้วนั้นมันต้องมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวจริง แต่ว่า สายว่า skill หมู่ไหม เอ้เดี๋ยวนะมันมันมีตัวหนึ่งที่มันใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องนี่ว่ะ ใช่แกเปล่าวะเฮ้ย ใช่ชัวร์น้องเคปิดให้หน่อยลูก ไอตัวนี้ชัวร์ ใช่ป่าวะอ่ะ อ่ะถูกซะ <laughs> ยอมรับความพ่ายแพ้ของเจ้าซะรับ คือผมอย่างชอบไอ้บอสตัวนี้มันหนีแต่ละทีตราตรึงใจ แถมในโหมดนี้ยังเปิดพื้นที่สำรวจให้คุณได้เก็บไอเทมต่างๆด้วยนะครับบางอันอาจจะต้องใช้สมองหน่อย แต่ผมมั่นใจว่าทุกคนสามารถมองออกตั้งแต่แว็บแรกชัวร์ๆเลยแหละ ผิดฝั่งนี่ไหมบาง quest นี่คุณต้องสลับตัวละครเพื่อคุยด้วยนะครับไม่งั้นเขาไม่คุยด้วย เอาก็จริงก็ถือว่ามอบอิสระให้กับคุณไปในตัวเลยนะครับว่าคุณจะเอาตัวไหนเดินก่อนได้ คุณชอบตัวไหนในแก๊งนี้เราสามารถที่จะ ผมตะบี้ตะบันเล่นเกมนี้อยู่วันสองวันก็บอกได้เลยว่าช่วงแรกของเกมนี้ชิลจะจัดเลยล่ะครับแต่ตาม mechanic เกมที่คุณเคยเจอมานั่นแหละครับยิ่งเรานั้นเข้าชั้นลึกๆหืดยิ่งขึ้นคอติดอยู่ด่าน เจ็ดขีดเจ็ด อยู่ครึ่งวันก็พลังการต่อสู้เริ่มเทียบชั้นฝั่งตรงข้ามไม่ได้บอสเปิด ulti แต่ละทีลิ้นปี่แทบแหลกสลายค่ะการหมั่นอัปเกรดทีมของคุณก็เป็นอะไรที่สำคัญสุดๆในทุกๆเกมอยู่แล้วล่ะครับซึ่ง detail ของมันนั้นก็เป็นอะไรที่เข้าใจง่ายจะอัพเลเวลตัวละครเหรอใช้ยาเหลืองๆนี่สิหาได้จากการผจญภัยหรือว่าน้ำพุในปราสาทของคุณด้วยใช่ครับน้ำพุที่นี่สีเหลืองถัดไปคุณจะเจอหอคอยผู้วิเศษที่นี่คุณจะได้รับลูกแก้วเพื่อไปปลด cap level ตัวละครนะครับทุกๆสิบเลเวลคุณจำเป็นต้องใช้มันครับเลเวลสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบผมชอบลงรถผมชอบลงเรืออุปกรณ์สวมใส่ชไหนจะไม่สำคัญมีระบบใส่ครบเซตชุดเพิ่ม status พิเศษด้วยนะครับนี่ผมบิวน้องเคสาย cri ตีทีโคตรสะใจบิวตัวอื่นๆไว้กัน damage ไอ้พวกเปรตตีแต่น้องเคกูเลยอะคนตั้งเยอะคนตั้งอ้าเนื้อหอมเป็นพิเศษเลยล่ะครับเธอคนนี้ขนาดเพื่อเราที่ติดสภาวะสับสนนั้นแน่นอนว่าผลมันก็คือการตีทุกฝ่ายแบบสุ่มโอกาสตั้งหนึ่งในเจ็ดเช็ดเป็ดลงที่น้องโอ้ยที่ตั้งกว้างอย่าเบิ้ลเบิ้ลด้วยอ๋อผมนี่ยัดทุกทรัพยากรให้น้องเลยล่ะครับปลดคุณสมบัติพิเศษให้น้องด้วยใช่ครับได้จากการสุ่มกาชาแบบซ้ำๆเห็นน้องเดินเข้าไปเตะแต่ละทีนี่โคตรฟินแน่นทุกช็อตแหม่สมก็เป็น waifu ที่ผมปลื้มมาตั้งแต่ต้นเกมเลยล่ะครับแม่นางคนนี้อันที่จริงมีระบบเปลี่ยนธาตุอาวุธที่ skill จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับแต่ว่าทรัพยากรผมยังไม่พอและกลไก turn-based ของเกมเกมนี้นั้นมีหลากหลายระบบที่คุณต้องทำความรู้จักมันให้ดีเลยล่ะครับบางอันผมก็มารู้ตรงหน้าสนามเช่นแบบไอ้หมอนี่มันเรียกลูกน้องได้ผมก็ไปตีลูกน้องมันอยู่ตั้งนานหารู้ไหมว่าถ้ากำจัดหัวหน้ามันเดี๋ยวมันก็ตามไปด้วยอยู่ดีนั่นแหละเรียนรู้ได้ที่ค่ายฝึกฝนอัศวินกลไกอันซับซ้อนหลากหลายอย่างคุณสามารถศึกษาได้ที่นี่เช่นการโจมตีขัดขวางศัตรูก่อนที่มันจะใช้ท่าใหญ่เพิ่มความปลอดภัยให้ทีมคุณได้ตั้งเยอะเพราะว่าถ้าทำไม่ทันละก็ เฮ้ยเดี๋ยวระบบ Chain Attack เป็นอะไรที่โคตรฟินมากเลยสำหรับผมอะคือถ้าตัวละครตัวไหนเขามีความสัมพันธ์แบบพิเศษกันนะครับก็มีแนวโน้มที่ว่าเขาจะตามไปช่วยกระทืบศัตรูให้คุณคือถ้าคุณจัดเซตดีๆเขาจะยกโขยงกันไปตีอะโคตรเท่คุณสามารถ checklist ความสัมพันธ์ของเหล่านักรบได้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับกิมมิคเล็กๆน้อยๆก็คือตัวละครไหนที่มีความสัมพันธ์กันแบบพิเศษเขาจะจ้อแจ้ด้วยกันตอนเข้าตี้ด้วยนะครับบ้างก็พลอดรักกันบ้างก็จิกกัดกันบ้างก็เอ่อ มีอะไรจะพูดไหม ไม่มีอะไรหรอก What? และนี่ก็คือ King Arthur Legends Rise มีอีกหลากหลายอย่างเลยที่คุณต้องไปสัมผัสเอง เช่นตรงโหมดพื้นที่ควบคุมที่จะพาคุณไปเจอบอสต่างๆ ฟาร์มทรัพยากรได้หลากหลายตามที่คุณอยากจะอัปเกรด มีบอสหมูป่าที่เกราะโคตรหนา มันไม่ได้กันเป็นจำนวน damage นะ มันกันเป็นจำนวนฮิตที่คุณต้องตี อย่าลืมหักงามาด้วยนะ เดี๋ยวมันโจมตีได้บ่อย บอสยักษ์ไฟตัวนี้ก็เท่ไปเสียอยู่อย่างเดียวติดไฟตายได้ด้วย โอ้ย ไอ้เจ้าบอสมังกรตัวนี้อย่าลืมหักปีกมันนะครับ เพราะท่าบินมันน่ากลัวระวังไว้ด้วย และอีกหลากหลายตัวเลยต้องไปเจอกันเองแล้วล่ะ โหลดกันได้แล้วที่ใต้ description ด้านล่างทั้งในมือถือและ พี ซี ไปตำกันได้ ไหว้จ้ะ